สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์พี่นกนะคะที่ channel ขายรถจักรยานยนต์ Honda สกลนครโดยเซลล์พี่นกค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่Challenger Hall Impact เมืองทองธานีค่ะ กับงานมอเตอร์โชว์นะคะพูดเล่นนะคะ วันนี้เซลล์พี่นกบอกเลยว่า ไปตัดรถจากมอเตอร์โชว์มาเป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดที่ Honda เปิดตัว นั่นคือ Lead 125 ค่ะ นี่ที่อยู่ด้านหลังตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Lead 125 มีอะไรเด็ดๆ มีอะไรโดนๆบ้าง เดี๋ยวเข้ามาดูกันเลยค่ะ Lead 125 เนี่ย Honda ให้อะไรเด็ดๆ โดนๆ มาบ้างนะคะ ก็เริ่มจากด้านล่างก่อนเลยเนาะ ในส่วนของระบบเบรกนะคะ เป็นแบบดิสเบรกนะคะ ให้ combine brake มาด้วย ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการเบรกระยะเบรกที่นุ่มนวลมากขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะคะ ในส่วนของล้อนะคะก็เป็นยางแบบ tubeless นะคะ ให้ในส่วนของแม็กสีบรอนซ์นะคะ ก็ดูสวยงามนะคะ ไฟนะคะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะคะ หรือว่าไฟเลี้ยวก็เป็นแบบ LED นะคะ เพิ่มความสว่างเน้นในเรื่องของความปลอดภัยที่มากกว่านั่นเองนะคะ อ่ะข้ามมาทางด้านในส่วนของ จอแสดงผลนะคะ จอแสดงผลก็เป็นแบบ ดิจิตอลนะคะ LCD แล้วก็มีดิจิตอลให้ด้วยนะคะ ซึ่งบอกมาตรวัดเป็นแบบอนาล็อกนะคะ แล้วก็มีปุ่มในเรื่องของการเซตนะคะ อันนี้รถเพิ่งมา เราก็เลยยังไม่สามารถที่จะแบบ เซตหน้าจอให้ลูกค้าดูได้นะคะ เดี๋ยวติดตามกันคลิปต่อไปนะคะ ให้อะไรมาอีกนะคะ ก็บอกเลยว่าเด่นๆของ Honda นะคะ ในรถ automatic เนี่ย เดี๋ยวนี้เป็นระบบนะคะที่ให้ในส่วนของแบบเน้นในเรื่องของความประหยัดนะคะ อย่างตรงนี้ที่ให้มาในทุกรุ่นเลยก็คือในโหมดของ idling stop นะคะ คือโหมดการ ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน เวลาที่เราติดไฟแดงหรือว่าจอดรถ ไม่ได้ดับเครื่องนะคะ แต่ว่าไม่ได้ขยับไปไหนนะคะ idling stop ของเขาก็จะทำงานช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะทางด้านในส่วนของระบบกุญแจนะคะ ระบบกุญแจนะคะของ Lead 125 นะคะ บอกเลยว่าหลายคนก็ถามเข้ามานะคะว่า Lead 125 เนี่ยเป็นกุญแจรีโมทหรือเปล่านี่เลยค่ะ แทนคำตอบนะคะ เป็นกุญแจแบบไขนะคะ มีให้มาด้วยกัน 2 ดอกนะคะ พร้อมกับเลขกุญแจเนาะซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นกุญแจสำรองแล้วก็เลขกุญแจ อันเนี้ยเหมือนที่เคยบอกไปหลาย ๆ คลิปก็คือให้ถอดเก็บไว้ต่างหากนะคะ เวลาที่กุญแจเราหายถ้ายังมีเลขกุญแจอยู่นะคะ สามารถสั่งทำได้ง่ายกว่านะคะอ่ะตรงนี้นะคะก็จะมีในส่วนของ shutter key ซึ่งอันนี้ก็เป็นในเรื่องของการป้องกันการโจรกรรมนะคะ สามารถปิดม่านกุญแจตรงนี้ได้นะคะ เพื่อป้องกันการโจรกรรมนั่นเอง แต่จะกันไม่ได้ในกรณีที่โจรยกรถนะคะ ถ้ายกไปแล้วก็คือหายอยู่ดีนะคะ ดังนั้น จอดในที่ปลอดภัยนิดนึงนะคะ พอเราเสียบเข้าไปนะคะ เขาจะมีในส่วนของปุ่มนะคะ เปิดเบาะแล้วก็เปิดถังน้ำมันให้นะคะ โอเค เปิดเบาะนะคะเนี่ยเปิดเบาะ อันนี้นะคะเป็นในส่วนของตัว U-Box นะคะ อันนี้ Honda เคลมไว้นะคะว่าแบบ U-Box ขนาดใหญ่มากๆนะคะ ให้ความจุของ U-Box เนี่ยถึง 37 ลิตรนะคะ 37 ลิตรใหญ่ขนาดไหนบอกเลยว่า พี่ก็วัดไม่ถูกนะคะ รู้แต่ว่าใส่หมวกกันน็อกแบบนี้ค่ะ เต็มใบนะคะ นี่ได้ 2 ใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องกลัวว่าแบบเฮ้ยใบหนึ่งใส่ใต้เบาะอีกใบหนึ่งเนี่ยแขวนไว้ข้างนอกแล้วจะหาย เก็บมันทั้ง2ใบนะคะ ไว้ใต้เบาะได้เลย และที่สำคัญเนาะยังเหลือช่องว่างนะคะ ให้สามารถเก็บสัมภาระเพิ่มได้อีกด้วยนะคะ บอกแล้วว่าแบบใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ให้ในส่วนของดีไซน์เป็นเบาะ two-tone นะคะ2สีก็จะมีสีน้ำตาล2สีเป็นน้ำตาลอ่อนกับน้ำตาลเข้มนะคะ ก็ตัดกันอย่างสวยงามนะคะอ่ะมาดูด้านหน้ากันต่ออีกนิดนึงนะคะ นอกจากในส่วนของ U-Box ขนาดใหญ่แล้วเนี่ยด้านหน้านะคะ ฝั่งซ้ายก็จะมีในส่วนของ ที่เก็บสามารถเก็บกระบอกน้ำได้นะคะ บอกเลยว่าลึกมากนะคะ เกือบสุดแขนพี่นกเลยนะคะ เกือบสุดแขนของเซลล์พี่นกเลยนี่ลึกมากแล้วก็ที่สำคัญนะมีในส่วนของนี่ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือนะคะ เป็นแบบ Type A นะคะ ก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวนี้รถมอเตอร์ไซค์ Honda นะคะ ที่เป็น automatic ให้ชีวิตของคุณเนี่ย connect ได้แบบไม่มีสะดุดเลยนะคะอ่ะในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ หรือการกินน้ำมันเนี่ย ก็บอกเลยว่าทำไว้ได้ดีมากๆนะคะ Honda เนี่ยให้ในส่วนของ ข้อมูลนะคะ อัตราการกินน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ 50 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ แล้วก็ความจุของถังน้ำมันนะคะ ของ Lead 125 เนี่ยจุได้ถึง 6 ลิตรด้วยกัน นั่นแปลว่าเติม 6 ลิตร วิ่งได้ประมาณ 300 กิโลนะคะวิ่งได้ไกลมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็น Eco Sticker นะคะที่ Honda ให้มากับรถมอเตอร์ไซค์ Honda ทุกรุ่นนะคะ ที่เป็นรุ่นปัจจุบันนะคะ ซึ่งก็จะบอกในส่วนของอัตราการใช้น้ำมันนะคะ แล้วก็มาตรฐาน รับรองว่าเป็นมาตรฐานมอก.นะคะ ตัวนี้ในส่วนของยางและก็ล้อนะคะ มาตรฐานเกี่ยวกับไอเสียแล้วก็มลพิษนะคะ อันนี้ก็บอกไว้ว่าผ่านมาตรฐานมอก.แล้วก็ยูโร 4เรียบร้อยเนาะ รหัสรุ่นนะคะของตัว Lead 125 นะคะ ใช้รหัสรุ่นว่า NHS นะคะ 125M ดูผ่านๆตอนแรกนะคะ <laughs> นึกว่าเป็น MSX นะคะ นึกว่าเป็นตัวกลอม แต่จริงๆแล้วเนี่ย เป็นในส่วนของ Lead 125 นั่นเองนะคะ ก็หมายเลขตัวถังก็จะขึ้นต้นด้วย RLHJF นะคะ ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 125 cc นะคะ ระบบเป็นระบบ V-Matic หรือสายพานนั่นเองนะคะ น้ำมันเชื้อเพลิงก็รองรับ E20 นะคะ ผลิตโดย Honda Motor นะคะ ตัวนี้นะคะ ผลิตที่เวียดนามนะคะ ที่หลายๆคนถามว่าอันนี้ผลิตที่ไหนนะคะ โรงงานการผลิตฐานการผลิตอยู่ที่เวียดนามนะคะ ราคาแนะนำนะคะ ตัวที่แปะมาเนี่ยเป็นตัว standard นะคะ ก็คือไม่ได้มีชุดแต่งใดๆมานะคะ ก็เป็นตัวรถ Lead เลยจะอยู่ที่ 55,500 นะคะ อันนี้เป็นราคาตัวรถยังไม่รวมในส่วนของค่าภาษี และก็ค่าจดทะเบียนนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะแตกต่างกันแล้วแต่ดีลเลอร์นั่นเองนะคะ